กรมชลร่วมกับจังหวัดลพบุรีจัดประชุมปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมปรับปรุงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโคกกระเทียมและเริงรางเวทีที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่สิบ ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเตปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมปรับปรุงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโคกกระเทียมและเริงรางเวทีที่หนึ่งโดยมีนายสุรชาติมาราศีผู้อำนวยการสำนักงานบริหารโครงการนายเสริมชัยเชียวสิริถาวรผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบและนายชินกรรัตนพัวพันธ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโคกกระเทียมหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนสภาเกษตรกรสื่อมวลชนและกลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำชลประทานในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเข้าร่วมประชุมทั้งนี้เพื่อเผยแพร่ความเป็นมาและแนวคิดการปรับปรุงโครงการเบื้องต้นให้กับผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบรวมทั้งแลกเปลี่ยนประสบการณ์และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันเพื่อนำไปประกอบการศึกษาในรายละเอียดให้มีความครบถ้วนสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ต่อไปสำหรับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโคกกระเทียมและโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเริงรางอยู่ในรุ่มน้ำเจ้าพระยารับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านคลองส่งน้ำสายใหญ่ชัยนาทป่าสักโดยมีเขื่อนเจ้าพระยาทำหน้าที่ทดน้ำเข้าสู่ปากคลองชัยนาทป่าสักผ่านโครงการมโนรมช่องแคโคกกระเทียมและเริงรางก่อนไหลลงสู่แม่น้ำป่าสักที่บริเวณหน้าเขื่อนพระรามหกโดยทั้งสองโครงการได้ทำการส่งน้ำให้กับเกษตรกรครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบหก ตำบล สิบสอง อำเภอของจังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมพื้นที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ไร่ ปัจจุบันโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโคกกระเทียมมีอายุการใช้งาน เจ็ดสิบ ปี ส่วนโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเริงรางมีอายุการใช้งาน หกสิบ ปี ทำให้ระบบชลประทานบางส่วนชำรุดเสียหายประสิทธิภาพลดลงตามอายุการใช้งานแม้ว่าจะมีการปรับปรุงซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลาก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งระบบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กรมชลประทานได้ทำการศึกษาปรับปรุงโครงการข่ายระบบชลประทานฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาและงานศึกษาการปรับปรุงคลองชัยนาทป่าสักพบว่าโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโคกกระเทียมและเริงรางอยู่ในแผนงานปรับปรุงโครงการในภาพรวมทั้งโครงการให้มีเหมาะสมกับสภาพในปัจจุบันอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบชลประทานของโครงการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยในปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมชลประทานจึงได้ดำเนินงานโครงการศึกษาความเหมาะสมปรับปรุงเพื่อหาแนวทางแผนงานปรับปรุงโครงการส่งและบำรุงรักษาโคกกระเทียมและเริงรางให้มีความสอดคล้องกับแนวทางการบริหารจัดการน้ำของลุ่มน้ำเจ้าพระยาแนวทางการนำน้ำจากคลองชัยนาทป่าสักมาใช้ประโยชน์กับระบบชลประทานของโครงการได้อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมทั้งให้แนวทางการแก้ไขปัญหามีความสอดคล้องกับสภาพปัญหารูปแบบการเกษตรปัญหาภัยแล้งอุทกภัยและการใช้น้ำที่เปลี่ยนแปลงไปโดยมีระยะเวลาดำเนินงานจำนวน ห้าร้อยสี่สิบ วันตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสามารถติดตามความก้าวหน้าได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส เอส ดอท โคกกระเทียมเริงรางโปรเจกต์นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวน้องไปจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน